ค่ะกลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของรายการแจ้งคลายทุกข์นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับกฎหมายคลายทุกข์สัญจรค่ะ เราอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะคุณผู้ชมคะเราเคยพูดคุยกันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะ ว่าเราจะพยายามไปทุกๆจังหวัดแบบนี้นะคะ เท่าที่เราจะทำได้ เข้าไปหาคุณผู้ชมเลยว่า แต่ละจังหวัดนั้นจะมีสภาพปัญหาอะไรอย่างไรบ้าง อย่างที่เราพูดคุยกันไปเมื่อช่วงที่หนึ่งและช่วงที่สองแล้ว ต้องบอกว่าปัญหาทุกปัญหานั้นมีทางออกเสมอขึ้นอยู่กับว่าเราจะหันหน้ามาคุยกันหรือไม่อย่างไร แล้วก็ทิศทางจะเป็นอย่างไรนะคะ และท่านสุดท้ายซึ่งเป็นชาวบ้านที่มาร้องเรียนกับทางรายการที่จังหวัดระยองนะคะ คุณกิจจาเหลืองประเสริฐค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้คุณกิจจาจะมาพูดคุยถึงปัญหาอะไรคะ
ก็คือ ปัญหาของการถมดินและทำกำแพงสูง
อยู่ในพื้นที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ในในส่วนที่ติดทางสาธารณะอยู่ที่อำเภอบ้านฉาง เป็นโครงการบ้านจัดสรร
บ้านฉาง ค่ะ
โครงการวลิศลาสาม
ค่ะ
ครับ
แล้วที่ดินของคุณกิจจาอยู่ใกล้ๆเหรอคะหรือว่ายังไง
ซึ่งเขาได้ ครับอยู่ใกล้ๆกันครับแล้วก็มีชาวบ้านกลุ่มชาวบ้านที่ทำเกษตรกรรมอะไรต่ออะไรแต่นั้นใช้สัญจรไปมา
โครงการนี้ใหญ่ไหมโครงการนี้
โครงการวิศลาสามก็เป็นโครงการประมาณสักสี่สิบห้าสิบยูนิต
เขาต่อเนื่องจากหนึ่งสองหรือเปล่า
หนึ่งสองอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ
หรือว่าคนละที่ ฝั่งตรงข้ามอันนี้เปิดเปิดเฟสใหม่
ครับคนละที่ ครับเปิดเป็นใหม่
เออแล้วเป็นยังไง
ก็เขาเขาก็มีการจะถมดินสูงและสูงซึ่งผมก็เห็นแล้วว่าจะถมสูงก็
ถมตรงไหนถมถมดินที่ไหนที่
ที่โครงการที่เขาจะทำโครงการบ้านจัดสรรเนี่ย
อ๋อ
ในในส่วนของด้านที่ติดทางสาธารณะ
ในเฟสใหม่ของเขาเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะก็คือจะถมดินสูง
ครับ
ซึ่งมันก็น่าจะสูงกว่าบ้านคุณกิจจาแน่ๆ
ก็เลยเขาเริ่มตอกตอกเสาเข็มรั้วอะไรต่ออะไรเราก็เอ๊ะมันสูงก็ไปแจ้งเทศบาลซึ่งเทศบาลก็รู้จักรู้จักกันกับผมก็เป็นพรรคพวกกันอะไรกันรู้จักกันอย่างนี้แหละก็คิดว่าโอเคถ้าคุยกันอย่างนี้แล้วน่าน่าจะมาเรียกโครงการวลิศลาสามมานั่งพูดคุยหาทางออกหาทางแก้ปัญหา
อืม เออ
ทางเทศบาลก็เรียกวลิศลาสามมาก็นั่งพูดคุยกันให้แก้
นานนั่นยังที่เขาเรียกไปเนี่ยประมาณเดือน็
ก ประมาณ ปีห้าห้าประมาณเดือนมีนาคม
อืม
มีนาเมษาประมาณ
เกือบปีแล้วเอาเกือบปีแล้ว
ก็เกือบปีแล้วค่ะ
ปีกว่า
ปีกว่าแล้ว
ครับ
อ่ะ
แล้วยังไงต่อคะ
ก็ก็พอเสร็จแล้วก็เรียกมาพูดคุยว่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้แก้ไขอย่างนี้อย่างนี้ ก็ปรากฏว่า วลิศลาสามเขาก็รับปากไป จะแก้ไขอย่างนี้แต่ก็ไม่ไม่ทำ ไม่ทำผมก็เลย ตอนนั้นผมร้องเรียนด้วยวาจาครับ
อืม
แล้วตอนหลังทางเทศบาลบอกให้ทำเป็นหนังสือถึงเทศบาลหนังสือร้องเรียนเป็นกิจจลักษณะ ก็ทำถึง ทางเทศบาลก็นัดโครงการวลิศลาสามเนี่ยให้เข้ามาพูดคุย
ครับ
ก็ไม่มา ทำไปอีกสองครั้งครั้งที่สามก็ไม่มา ไม่มาก็เลยไม่รู้จะคุยกับใครละ
ค่ะแล้วตอนนี้ชาวบ้านเขาได้รับความเดือดร้อนยังไงคะถ้าหากว่า
ก็คือถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย
มันเกิดปัญหาอ่ะฮะ
ฮะหน้าฝนเนี่ยน้ำมันก็จะไหลลงจากกำแพงซึ่งก็ทำไว้
ค่ะ
เอ่อมันไม่ไม่ไม่ถูกหลักวิศวกรรมอะ
กำแพงมันเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
กำแพงนี่เสร็จแล้ว
ตอนนี้กำแพงเสร็จแล้วแล้วก็ถมดินเสร็จแล้วปลูกสร้างบ้านอยู่ข้างบนแล้ว
อืม
สูงเท่าเสาไฟฟ้าแรงสูงอะตัวบ้านนะครับ
ผมยังนึกภาพไม่ออก
คือตอนนี้ก่อสร้างไปแล้วอย่างนั้นเหรอคะ
ครับเป็นบ้านสองชั้น
ใช่ไหมคะคุณกิจจาคือก่อสร้างก่อสร้างแล้ว
ก่อสร้างแล้วครับ
มันมันสูงยังไงนะอธิบายผมฟังนี่มันสูงยังไง
อธิบายอีกนิดนึงคือคือยังไงคะนึก ให้ให้เห็นภาพนิดนึง
เนี่ยความสูงของอันนี้พื้นดินเนี่ย
อ่าที่ถนน
อ่า
พื้นถนนเนี่ยครับ
ใช่ไหมที่ถนนใช่ไหม
ก็สูงเนี่ยประมาณเนี้ย ข้างบนเนี่ย
สูงกว่าเราเยอะเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
เฮ้ยสามเมตรกว่า ยังไม่รวมรั้วครับนะ รวมรั้วไปเป็นเป็นห้าเมตรกว่ากับหกเมตร
แล้วมันไม่ไปโดอยู่เหรอ
ก็สูงลิบครับ
แล้วข้างหลังเขาเป็นยังไงเป็นภูเขาหรือเป็นอะไร
ไม่มีอะไรครับก็ที่โล่งๆที่ทำมันสำปะหลังเนี่ย ผมว่าจะที่น้ำท่วมก็ไม่ใช่เพราะบัญชางน้ำไม่ท่วม
เออเออเออ
ค่ะ
ไม่ใช่ที่น้ำท่วม
เออ
เอ๊ะแต่ว่ากว่าเขาจะถมได้ขนาดนั้นคงไม่ใช่วันสองวันก่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่วันสองวันครับ
อ่าก่อนที่ทันทีที่เขาเริ่มสร้างทำโครงการเนี่ยเราก็เริ่มเดินหน้าที่จะไม่เห็นด้วย
ใช่ครับใช่ครับกับชาวบ้านครับ
แบบนั้นเลยใช่ไหมคะ กี่ชุมชนคะที่จะได้รับผลกระทบตรงนั้นเยอะไหมคะที่อยู่ใกล้ๆคุณกิจจา
แล้วก็พร้อมด้วยทั้ง ก็ ก็เยอะครับค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างเยอะพูดเหมือนว่าพวกเกษตรกรรมพวกอะไรต่ออะไร
เยอะ ก็ค่อนข้างเยอะ เป็นสิบเป็น
อืม
ที่ใช้ถนน
ร้อย ครอบครัว
ไม่ไม่ถึงอะไม่ถึงอะครับประมาณสัก
ไม่ถึงก็สิบสิบเป็นหลายสิบครอบครัว
สักยี่สิบสามสิบครอบครัว
ยี่สิบสามสิบ
อืม
ครับแต่แถวนั้นจะเป็นบ้านเช่าด้วยอะไรด้วย
ครอบครัว ค่ะ
เป็นกลุ่มคนทำงาน
อืม
ซึ่งถ้าถ้าผ่าน
จริงๆเนี่ยผมถามนิดนึงไอ้ที่ไอ้นี่เราร้องสำนักงานที่ดินเนี่ยที่ดินเป็นเรื่องของการจัดสรรที่ดินใช่ไหม
ครับสำนักงานที่ดินก็คือคณะกรรมการจัดสรรเขาบอกว่าเขาไม่มีอำนาจตรงนี้เรื่องเขาถมสูงไม่สูงมันเป็นอำนาจของท้องถิ่น
คณะกรรมการจัดสรรที่ดินของจังหวัด เออ แล้วถามท้องถิ่นไหมเขาขออนุญาตหรือเปล่า
ก็คือทางเทศบาล เขาขออนุญาตครับ
แล้วท้องถิ่นอนุญาต
ก็มีก็มีหนังสืออนุญาตใช่ไหมว่าถมสูงได้สามเมตรอะไรต่ออะไรผมบอกว่าเอ๊ะทำไมถ้าถมสูงสามเมตรเนี่ยมันมีกฎกระทรวงอยู่อะไรอยู่ที่บอกว่าถ้าถมสูงสามเมตรมันก็ต้องถอยห่างไว้
ค่ะ
อ๋อเข้าใจ
เถิบต้อง
ต้องถอยห่าง
เข้าใจ
ควรจะเถิบไปอีกใช่ไหมคะ
ถนนออกไป ครับ
ต้องถอยไปอีก
อ่า
ต้องถอยรถ
ระดับความสูงไง
อ่าค่ะ
ไม่ใช่ว่าเขาถมติดติดถนนซึ่งมันอันตราย
ค่ะ อืม
กับผู้สัญจรไปมามองขับรถผ่านก็มันมันมันเสียวแล้ว
มันก็มีโอกาส
อ้าวแล้วท้องแล้ว
มันมันกลัวแล้วอะ
ที่จะเกิดอันตรายกับชาวบ้านได้ด้วยเหมือน
ครับ
หมายความว่าเราทำหนังสือร้องเรียนท้องถิ่นแล้ว
กัน ค่ะ
ครับ
แต่เขาไม่ยอมมาพูดคุย
ใช่ครับ
ร้องเรียนว่ายังไงร้องเรียนว่าถมสูง
ครับถมถมที่ถมสูงแล้วก็ทำกำแพงสูง
ต้องร้องเรียนใหม่เนี่ยอย่างเงี้ย
ร้องผิดประเด็นหรือเปล่าคะ
ร้องผิดประเด็น
อืม ค่ะ
คือต้องร้องใหม่เนี่ยอ่ะแล้วทีนี้จะทำไงต่อผมถามก่อน
ครับ จริงๆแล้ว
อยากจะทำไงต่อ
ตอนนี้ผมกำลังจะทำหนังสือถึงท่านผู้ว่าแล้วก็ถึงสคบถึงสิ่งแวดล้อม
เออ เออ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่ได้จริงๆจริงๆผมไม่อยากคุยเรื่องศาลปกครองนะเพราะเพราะกลุ่มนายกอะไรก็รู้จักรู้จักกันอย่างเงี้ยหาเสียงก็รู้จักกันก็พูดคุยกัน
อืม
นี่คือ
นายกก็บอกว่า ผมขอพบก็บอกไม่พบอ่ะให้ให้ให้เต้ยให้ลองให้ลองชี้แจงลองชี้แจงยกปัญหาให้แล้วลอยตัวอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่ไม่
เอางี้อย่างงี้นะจริงๆนะผมว่าจะไปร้องส
ไม่คุย จริงๆปัญหาอยากให้เกิดการแก้ไข
ร้องสคบเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์
ค่ะ
ครับ
นะครับร้องผู้ว่าก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ
มีวิธีเดียวเนี่ยเหตุที่เขาตั้งศาลปกครองขึ้นมาเนี่ยต้องขึ้นสู่ศาลปกครอง
ค่ะ
อย่าไปคิดว่าเราฟ้องนายกนายขอแต่เราฟ้องนายก
อืม
เราฟ้องเราฟ้องตำแหน่งไม่ได้ฟ้องคน ทีนี้ถ้าพวกกันนะก็ว่ากันไปก็เอาเรื่องกันสู่ศาล รูปหน้ากระปะจมูกหมู่บ้านจัดสรรเขาก็อาจจะรู้จักกับนายกนายกก็รู้จักกันเราคืออย่างนี้นะเพราะเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ต่างจังหวัดนะมันพวกกันทั้งนั้นแหละ
อืมก็พี่น้อง
ครับก็เลยบอก
เอ
กันจริงๆแล้วก็อย่าว่าเป็น
อุปถัมภ์อย่างเงี้ย
อเวลาปีใหม่ก็พวกกันแต่เวลาเวลาทะเลาะต้องก็ไม่รู้จะทำยังไง
พวกอ่า ค่ะ
คือเราไปอย่างนี้นะวิธีการนะคุณต้องทำหนังสือใหม่
ครับ
หนังสือร้องไปหนังสือแจ้งให้ท้องถิ่น ยกเลิกคำสั่ง
อืม
อนุญาตให้ถม
ครับ
นะ แล้วให้เขาเนี่ยไม่ยกเลิก เข้าใจไหม
ให้มันมีเรื่องขึ้นมาก่อน
ครับครับครับ
เขายกเลิกไม่ได้เราบอกให้เขายกเลิกแล้วให้เขาตอบเราภายในเก้าสิบวันว่ายกเลิกหรือไม่ยกเลิก
ครับ ครับ
ถ้าเขาไม่ยกเลิกเราก็เอาคดีไปสู่ศาลปกครอง
อ่า ค่ะ
ไอ้การนำคดีไปสู่ศาลปกครองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเลวร้าย
ค่ะ
ไม่มีใครติดคุก
ครับ
อืม
นะเหมือนที่ วันสองวันอาทิตย์ที่แล้วนี่ตัดสินกันมาที่ตำรวจตีเขาที่นู่นน่ะที่สงขลาน่ะ
ครับ
ไอ้โรงแก๊สอ่ะที่สุดศาลปกครองว่าการชุมนุมของเขาชอบ และคำคำพิพากษาศาลปกครองชุดนั้นดีมากเลยนะเขาบอกเลยว่าไอ้การที่ชาวบ้านมาร้องเรียนนี่เป็นกระบวนการพัฒนาประชาธิปไตย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ที่ผู้บริหารจะได้เข้าใจในความเดือดร้อนของประชาชน
อืม
เขาบอกว่าเดินขบวนยังได้เลยเพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยนะแนะนำในเบื้องต้นก่อนนะในเบื้องต้นก่อนกลับไปนั่งเขียนใหม่
ครับ
ว่าออกคำสั่งเนี่ยมันไม่ถูกต้องผิดหลักเกณฑ์อย่างที่ว่ามันถ้าสูงสามเมตรมันต้องถอยไปเท่าไหร่เพราะงั้นขอให้ผู้ปกครองท้องถิ่นเนี่ยนายกนี่แหละเพิกถอนคำสั่ง และสั่งให้เขาแก้ไข
ครับ
แล้วให้เสร็จนะแล้วพอสักเก้าสิบวันเขายังไม่ตอบเราก็ทำหนังสืออีก ตอบไม่ตอบไม่ตอบแล้วเราก็ไปที่ศาล ตอนนี้ก็มกราไหมก็กุมภามีนาเมษาเมษาวันสงกรานต์เราก็ฟ้องศาล อย่าไปคิดว่าฟ้องคดีแล้วมันเป็นเรื่องเสียหายดิแต่ถ้าฟ้องคดีอาญาเนี่ยอาจจะเสียหายติดคุกได้ถูกไหม
ครับ
นะฟ้องศาลปกครองไปแล้วศาลปกครองเข้าไปเขาก็เรียกมาดูหลายเรื่องเนี่ยมันไม่ได้มีการไปสืบพยานอะไรศาลคุณชี้แจงมาชี้แจงมาทีเดี๋ยวไปดูหน่อยดูปั๊บเขาก็สั่ง
อืม
ใช่ไหม
อืม
ครับ
เออ
ค่ะดีไหมคะ
คือผมก็ไม่ได้ขัดขวางโครงการนะ
ค่ะ อ่า
ไม่ได้ขัดขวางโครงการแต่ว่าโครงการเขาต้องเคารพสิทธิชาวบ้าน
ค่ะ ค่ะใช่
ใช่
ใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเกิดสุดท้าย
ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ
ท้ายที่สุดแล้วถ้าสมมติไปร้องในส่วนของศาลปกครองแล้วเนี่ยนะคะก็คือศาลเองจะต้องมีคำสั่งหรือว่าจะพอพูดคุยไกล่เกลี่ยกันได้ไหมคะหรือว่ายังไง
อืม ก็ก็คล้ายๆกับเรื่องของใครล่ะ
ของคุณวิเชียร
คุณวิเชียรที่ศาลบอกให้ทำกลับคืนภายในนับแต่ถึงที่สุด
ค่ะ อ่า ค่ะ
นะครับทีนี้เวลาร้องปั๊บเนี่ยถ้าเขาจะสร้างบ้านสร้างอะไรเราเติมคำร้องอีกฉบับนึงขอคุ้มครองชั่วคราวห้ามกระทำต่อหรือกระทำต่อไป
อืม
เห็นไหมเวลาฟ้องศาลเนี่ย
ครับ
เออเราใช้วิธีการคุ้มครองเดี๋ยวนี้ชาวบ้านยังไม่เข้าใจไงถ้าฟ้องคดีปกครองในส่วนหนึ่งที่เราต้องทำก็คือว่า
ค่ะ อ่า
ขอใช้วิธีการชั่วคราว
ค่ะ
ใช่ไหม
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆยกยกตัวอย่างง่ายๆอย่างกรณี
อ่ะ
ของระยองที่สร้างลุกล้ำลำน้ำเนี่ยเขาก็มีคำสั่งชั่วคราวห้ามก่อนห้ามกระทำก่อน
ค่ะ
ก็รอจนวินิจฉัยก็คือความเสียหายที่เกิดขึ้นก็น้อย เห็นไหม
คือมันจะไม่มีเพิ่มเติมละก็หยุดไว้แค่นั้นอ่ะ
ถ้า ใช่ถ้าเจรจากันได้เนี่ยมันก็ทำต่อได้
ค่ะ
หรือจะถอยลงไปหรือจะทรุดลงมาอันเนี้ยมันเป็นกระบวนการ แต่ผมยังแนะนำนะ
ครับ
บอกเวลาจะฟ้องก็บอกนายกกันหน่อยพี่ผมฟ้องนะจบ
<laughs> ก็ต้องไปกระซิบไว้หน่อยเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่บอกนะ
ใช่ คือนี่คือ คือคือคนระยองเขาเป็นอย่างนี้ผมเคยอยู่ระยองก็เป็นอย่างนี้บางทีเขามาหาเราตอนผมเป็นอัยการอยู่เนี่ยเขามาหาเราช่วยได้ไหมผมช่วยไม่ได้ฟ้องนะไปหาทางเอาแล้วกัน
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็ไม่โกรธกัน
ค่ะ
คือคนภาคตะวันออกนี่ต้องเข้าใจอย่างนี้เนี่ยเขาพูดตรงไปตรงมาแล้วคนภาคตะวันออกเนี่ยคือไม่ได้ก็คือไม่ได้อย่างที่เราพูด
ค่ะค่ะ
เราจะฟ้องนะ บอกกันสักคำหนึ่ง
อืม
เขาจะได้เตรียมตัวเอาฟ้องก็ฟ้องมันทีวะเขาจะได้เตรียมตัวสู้คดีกันเพราะฉะนั้นอย่าไปรังเกียจเรื่องการฟ้องคดี
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
หรือบางทีเวลาเราบอกว่าเราจะฟ้องเขาอาจจะมี
อยาก
การพิจารณาในรูปแบบอื่นออกมาหรือเปล่าไม่แน่เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกมาแบบไหน
เออไม่แน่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 เออ คือคือนี่คือภาคตะวันออก
ครับอยากอยากสอบถามอีกนิดนะฮะ
อ่า
ค่ะเชิญ
ใน
ฮะเชิญ
ค่ะ
ในข้อในข้อกำหนดเนี่ยก็คือเวลาเขาถมดินปุ๊บเป็นกำแพงกันดิน
ฮะเชิญ
ค่ะ
คือคือกำแพงตัวนี้จะทำเสมอดินที่ถมใหม่ แล้วก็จะมีรั้วขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
อ่า
อ๋อ
ไอ้ตรงเนี้ยกับไอ้คำว่ารั้วกับกำแพงเนี่ยมันมันตีความได้เหมือนกันไหมคนละอันไหม
ต้องคนละอันนะ แต่ความหมายมันต้องคนละอันนะ
โบราณครับ
แต่เวลาสร้างมันอาจจะเป็นเนื้อเดียวกันก็ได้
ครับ คราวนี้
ผม
อืม
คราวนี้
ยกผมยกตัวอย่างพี่เคยเห็นไหมไอ้เวลาเขาถมทางหลวงข้างทางหลวงทำปั๊มน้ำมันอ่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าครับ
เห็นไหมเ
อ่า
ครับ
ขาจะก่อขึ้นมาแล้วเทเข้าไปแล้วจะมีจะมีคานอีกตัวหนึ่งคานคานคานแล้วก็ขึ้นเป็นกำแพง
อ่าครับ ครับ
คือ
อืม
ที่ผมกำลังอธิบายหมายความว่ามันต้องมีสองชิ้น
ครับ
ไม่ใช่เป็นชิ้นเดียวกันถ้าเป็นชิ้นเดียวกัน มันไม่เรียกว่ากำแพง
อืม
มันจะกลายเป็นรั้วซะอย่างเดียว
อ๋อ
ฮะ
ค่ะ
โอเคเอาต่อ
ครับ
ค่ะ
คราวนี้เทศบาลเขาก็มีหนังสือออกมาว่า ให้ทางโครงการวลิศลาสามเนี่ย ระงับการก่อสร้างรั้ว ที่อยู่บนกำแพงกันดิน
อืม
ค่ะ
ให้ระงับการก่อสร้างทั้งหมดสามสี่ร้อยกว่าเมตร
ค่ะ
ในด้านสิทธิทางสาธารณะ แต่ตอนนี้มันเสร็จแล้วกำแพงเสร็จแล้ว
อ่ะ
อ๋อคือห้ามมาตั้งแต่แรกแต่ว่าก็ไม่ได้หยุดใช่ไหมคะก็ยัง
ถ้าอย่างนั้นก็
คือ
สร้างต่อไป
ห้ามห้ามตอนที่เขากำลังก่อสร้างนี่แหละฮะ
อ๋อ
แต่เขาก็เขาก็ไม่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 ฟัง
เอาต่อแล้วว่าไง จะว่าไงผมรู้แล้วปัญหา
อ่ะ
ครับผม
จะเกิดขึ้นเนี่ยอ่ะ
ค่ะ
คือประเด็นในกรณีแรกเนี่ยที่ว่าที่ที่ถามว่าถมขึ้นมาเนี่ยมัน อย่างท่านอัยการปรเมศตอบเนี่ยก็คือตัวนี้มันอยู่ในในข้อของไอ้กฎหมายเรื่องการขออนุญาตถมดินสามเมตรไอ้ตัวนี้คงไม่ไม่เกินสามเมตรของเขานะครับส่วนกำแพงที่ที่ที่เกินขึ้นมาเนี่ยนะครับมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งทางเทศบาลเขาอาจจะใช้อำนาจในการพรบ
อ่า อ่า ที่เกิน ควบคุมอาคาร
ควบคุมอาคารในการมาระงับในการก่อสร้างส่วนนี้ไว้ก่อน
อ่า
นะครับเขาก็ดูเห็นว่ามันจะเกิดอันตรายนะครับทีนี้อย่างที่ท่านปรเมศแนะนำให้ฟ้องศาลปกครองเนี่ยผมว่ามันมันจำเป็นต้องฟ้องเพราะว่าถ้าการพูดคุยแล้วเบื้องต้นแล้วมันไม่ได้ไม่ได้ผลเนี่ย
อืม
มันต้องฟ้องศาลปกครองเพราะเมื่อฟ้องศาลปกครองแล้วเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ทำโครงการให้เขาหยุด ไม่ได้ไปถึงไม่ได้โครงการเขายกเลิกไปแต่ว่าเขาต้องมีวิธีการที่
แก้ไข
แก้ไขนะครับให้ประชาชนอย่างเราเนี่ยไม่เดือดไม่ได้รับความเดือดร้อนจากการก่อสร้าง
อืม
อืม
โครงการหมู่บ้านของเขา
ค่ะ
นะครับ
ครับ
อืม
ค่ะซึ่งที่ผ่านมาในส่วนของเจ้าของโครงการอะไรนี่เราเคยได้ไปพูดคุยหรือว่า
ก็คุยหนเดียวใช่ไหม
ได้พบเจอกันบ้างไหมคะครั้งเดียว
คุยหนเดียวแล้วหลังจากมีหนังสือไปไม่คุยเลย
แล้ววันหลังวันอีกครั้งนึงมีหนังสือไปแต่แล้วเทศบาลก็มีหนังสือชี้แจงไปทาง
รบกวนใช้ไมโครโฟนนิดนึง
ไปทางที่ว่าการอำเภอ
ค่ะ
ทางทางทางท่านนายอำเภอก็ให้ท่านปลัดอำเภอมา มาดูแลในเรื่องของนี้ ก็ก็มีวิศวกรของเทศบาลมามีอะไรตัวแทนมา
อืม
เจ้าของโครงการนิสลาสามมาก็นั่งไม่ต้องพูดแล้วเทศบาลพูด ตอบข้อกฎหมายเสร็จหมดทุกอย่าง
มันมันมันเป็น
ซึ่งมันไม่ตรงไม่ตรงประเด็น
คือ
ผมอยากเห็นมีการแก้ไข
เข้าใจเข้าใจ
ทีนี้จะแก้ไขด้วยวิธีไหนที่มันถูกหลักวิศวกรรม
ค่ะ
ก็มานั่งคุยกันโครงการวิทยาสามด้วย
คือคือวันนี้นะผม
ทั้งชาวบ้านด้วยทั้งวิศวกรของเทศบาล
ผมแนะนำเพิ่มเติมได้เลย
ค่ะ
ด้วยครับ
โครงการกำลังจะมีปัญหา
อืม
ไปเจอพรบควบคุมอาคารเนี่ยจะมีปัญหา ไอ้ตอนที่เขาสั่งระงับแสดงว่ารั้วยังไม่เสร็จ
ครับ อ่ารั้วครับครับยังไม่ยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จใช่ไหม แล้วไปทำจนเสร็จเนี่ยฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานอันนี้จะมี
อย่างหนึ่งละ
ครับ
ปัญหาแล้ว
อืม
อาจจะมีปัญหาแล้วไอ้นี่มันยังไม่ขาดอายุความหรอกแล้วปัญหามันจะยาว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันคุยกันได้ละมองข้ามซะบ้างก็ได้ไม่ได้ว่าให้เข้าใจไหม
จริงๆอยากคุย
อ่านั่นนะดิผมไม่นี่ผมกำลังสะท้อนไปถึง
จริงๆผมเป็นคน ชาวบ้านเนี่ยอยากคุย
ค่ะ
โครงการนะผมกำลังสะท้อนไปถึงเจ้าหน้าที่และคนในโครงการเนี่ยบอกว่าจริงๆต้องมาคุยแล้วล่ะวันนี้คุณไม่คุย
ครับ
อืม
ไม่ได้แล้วคุณติดกับกับพรบควบคุมอาคาร สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงาน
อืม
นะครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้คือจะเป็นปัญหา
อย่างหนึ่งอ่าแล้วก็พรบควบคุมอาคารอีก
เนี่ยพรบควบคุมอาคารไอ้พรบถมดินมันอาจจะได้ถ้าอนุญาตสามเมตรนะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ผมแนะนำที่บอกนะแนะนำว่าเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมให้ไปฟ้องศาลปกครองฟ้องศาลปกครองเนี่ยเราไม่ได้ฟ้องศาลปกครองแผนกคดีคำสั่งธรรมดานะ
ค่ะ ค่ะ
เราฟ้องแผนกคดีสิ่งแวดล้อม
อืม
นี่ผมจะอธิบายให้ฟังนิดนึง
คือจะแตกต่างกันยังไงคะ
ครับ
บางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจเพราะเดี๋ยวนี้
ค่ะอ่า ค่ะ
ศาลเขาก็หมายเราไม่อยากบอกว่าศาลเขามีการแข่งขันกันนะมันเหมือนธุรกิจ <laughs> ศาลก็แข่งขันกันศาลยุติธรรมเนี่ยก็มีแผนกคดีสิ่งแวดล้อมในศาลชั้นต้น
ค่ะ ค่ะ
นะฮะศาลปกครองก็มีแผนกคดีสิ่งแวดล้อมในศาลชั้นต้น
อืม
มีคนถามอยู่เรื่อยแล้วไอ้สองศาลเนี่ยมันต่างกันยังไงในแผนกคดีสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ครับ
นะอธิบายซะเลย
ค่ะ
แผนกคดีสิ่งแวดล้อมในศาลยุติธรรมเนี่ยเป็นการที่ชาวบ้านฟ้องเรียกค่าเสียหายจากผู้ทำให้สิ่งแวดล้อมเสียหายแล้วเกิดผลกระทบกับเขาเรียกเงิน
อืมค่ะเป็นค่าชดเชยเยียวยาไปตรงนั้น
เรียกเงิน อ่าเรียกค่าชดเชยทั้งหลายนะเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้เรียกเงิน
ค่ะ
แต่ถ้าไปฟ้องศาลปกครองอยู่ๆเนี่ยกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วไปฟ้องศาลปกครองเลยเนี่ยยังทำไม่ได้
ค่ะ
เพราะอะไรไหม
ค่ะ
เพราะมันไม่ใช่คำสั่ง ต้องทำให้มันมีคำสั่งเสียก่อน ตอนนี้เขามีคำสั่งว่าให้ถมให้ถมได้
ครับ
ก็คือคำสั่งที่ออกมาโดยชอบ ทีนี้พอมันเกิดความเสียหายเราต้องไปแจ้งให้เขาเพิกถอนคำสั่ง
อ๋อ
เพราะมันก่อให้เกิดปัญหาทางสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
แล้วเขาไม่เพิกถอนคำสั่งคดีนี้ฟ้องปั๊บเขาให้แผนกคดีสิ่งแวดล้อมเป็นคนทำ
อ๋อ
บางคนไม่เข้าใจไง
คือต้องให้มีต้นเรื่องจากทางในพื้นที่มาก่อนอย่างนั้นใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ใช่เหมือนในกรุงเทพเนี่ยผมเล่าให้ฟังอยู่เรื่องในกรุงเทพมหานครมันเดี๋ยวนี้มันมีไอ้สนามฟุตซอลสนามฟุตบอลเล็กๆกันนะแล้วล้อมรั้วสูงๆแล้วมันอยู่ใจกลางหมู่บ้านอย่างเงี้ยบางทีนะอยู่หลังไอ้ตึกแถวบ้างแล้วก็คืนมันเปิดไฟเนี่ยพันกว่าวัตต์อ่ะ
ค่ะอ่า อ่าใช่ ค่ะใช่ใช่
ไอ้คนรอบสนามมันก็ไม่ได้นอนนะดิ
ค่ะ
ทีนี้จะทำยังไงจะไปฟ้องศาลปกครองมันก็ฟ้องไม่ได้เขาก็ต้องไปแจ้ง เทศบาลแจ้งท้องถิ่นก่อนว่าอันเนี้ยก่อให้เกิดปัญหาทางสิ่งแวดล้อมตามพระราชบัญญัติรักษาสิ่งแวดล้อมราชสาธารณสุขอะไรก็ตามใจ
สำนักงานเขตก่อนอืม
ให้เทศบาลให้ท้องถิ่นเนี่ยออกคำสั่งระงับ และเทศบาลเขาก็จะไม่ออก
ค่ะ
<laughs> เป็นเทดิชั่นเลยนะ
ครับ
เขาจะไม่ออก
เพราะว่า ไม่ออกเพราะว่าอาจจะอาจจะทำไม่ได้หรือว่าอาจจะ
มันออกได้แต่เขาไม่ออก
อ๋อไม่ออก
ถ้าเขาออกปั๊บเนี่ยนะไอ้เจ้าของที่ฟ้องเขา
อ่า อืมเพราะว่าเหมือนกับว่ามีการขออนุญาตตกลงกันแล้ว
เขาถ้าเจ้าของที่ของเขาถ้าเขาแพ้เขาอาจจะต้องใช้ค่าเสียหาย
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเราฟ้องเนี่ยแต่ถ้าชาวบ้านฟ้องเนี่ยว่าไม่ออกคำสั่งเนี่ยเขายังไม่ต้องใช้ค่าเสียหายเพราะเขาไม่ได้เป็นคนก่อคนก่อนู่นคนนู้น
อืม
ฟ้องศาลปกครองเพื่อให้ศาลปกครองสั่งอย่างที่ของพี่เขาเนี่ย
ค่ะ
อ่าครั้งนี้ท่านี้ท่านี้ของทำป้ายเนี่ย
อ๋ออย่างคุณธีรพลค่ะ
ศาลปกครองสั่งปั๊บเขาจะได้ค่าเสียหายจากอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
เห็นไหม
ค่ะ
นี่ชาวบ้านไม่รู้ไงเอ๊ะสิ่งแวดล้อมทำไมมันมีสองศาลแค่นี้
อ๋อ
อธิบายให้ฟังเลย
ค่ะ
ครับ
ผมถึงแนะนำว่าไปยื่นหนังสือให้เขาเพิกถอนคำสั่ง
เพิกถอน ครับ
แล้วรับประกันเอาหัวเป็นประกันแล้วเขาไม่เพิกถอนนะ
ครับครับ
<laughs> เพราะยื่นต้องการให้เขาไม่เพิกถอน
ครับ
พอไม่เพิกถอนพี่ก็ไปฟ้องศาลว่าเขาไม่เพิกถอนทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม
ครับ
แต่อย่างนี้มันจะมีสองทางไหมคะเขาอาจจะเพิกถอนก็ได้ก็มีโอกาสก็ก็มีโอกาสเหมือนกันหรือว่าใน
ไม่อะเชื่อผมเถอะไม่หรอกไม่หรอกคือคือคนมันรู้จักกันหมดนะนะ
ยังไงเขาก็ไม่เพิกถอนนะ ก็ ยังไงก็ไม่นะ
เขาไปเพิกถอนมันก็แหม
อืม
ไม่เพิกถอนทางนี้ก็เอาคดีขึ้นศาลให้เขาเอาคดีขึ้นศาลสบายใจกว่านี่
ดีกว่าอืม
นักปกครองท้องถิ่นเขาก็ต้องคิดอย่างนี้เหมือนกัน
ครับครับ
นะมันคือไม่เสียรังวัดทั้งสองฝ่ายพอไปสู้กันเนี่ยเขาก็ไม่สู้หรอก
ค่ะ
เขาก็นั่งเฉยๆอัยการไปแก้ต่างกันนั่งเฉยๆคุณก็ว่าคุณไปเรียกฝั่งนู้นมาชี้แจงก็ว่าคุณไปแล้วศาลก็ตัดสิน
ค่ะ ค่ะอ่าเชิญท่านอัยการค่ะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมค่ะ
โอเค สรุปอะไรไหม
คือขอขอเพิ่มเติมของที่ท่านอัยการปรเมศนะฮะที่ว่าไม่เพิกถอนเนี่ยนะครับ
เชิญค่ะ อืม
เวลาท้องถิ่นหรือหน่วยราชการท้องถิ่นก็อนุญาตไปแล้วเนี่ยนะครับจะมาเพิกถอนคำสั่งตัวเองเนี่ยมันต้องใช้เหตุผล
มากกว่าปกติ
มากมายมากกว่าปกติที่จะเพิกถอนคำสั่งตัวเองต้องมีเหตุผลถึงความไม่ชอบต่างๆนะฮะก็ถึงจะเพิกถอนได้นะครับ
อ๋อเหรอคะ อ๋อ คือเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านชาวบ้านไม่ อยู่ไม่สุขสบายอะไรเงี้ยมันอาจจะ
มันคือเดิมตั้งนี้ไม่ เดิมในคำสั่งมันเป็นคำสั่งที่ชอบ
อ๋อค่ะ
คำสั่งคำอนุญาตที่ชอบนะแต่ว่า อย่างว่าแหม ถมน้ำลายแล้วจะกลืนได้ยังไง
อืม
เข้าใจนะ
ค่ะค่ะนะคะแล้วคุณกิจจาชัดเจนนะคะ
โอเค
ครับผมครับ
นะคะมีไม่มีอะไรที่จะ
อ่า
เป็นคำถามหรือว่าค้างคาใจแล้วนะคะ
ก็ไม่มีแล้วก็ลองจะจะไปทำตามคำแนะนำของ
เออครับครับ
อ่า
ท่านอัยการดูเลยดูว่าว่าเผื่อจะมีความคืบหน้าเรื่องของการ
ค่ะ
เออ
แก้ไข
ค่ะ
โอเค
ท่านอัยการ
จริงๆนะครับจริงๆเนี่ยเราจะเห็นทั้งสามกรณีที่เราพูดคุยวันนี้ในเรื่องสิ่งแวดล้อมและเรียนเชิญท่านอัยการจังหวัด
อยากให้แก้ไข
ท่านอัยการด้วย
งานคุ้มครองสิทธิ์มาดูเราเห็นว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของการทะเลาะนะ
ค่ะใช่ค่ะ
เห็นไหมฮะทางนี้ก็บอกไอ้บ้านนะสร้างไปเถอะแต่ขอให้มันถูกหน่อยได้ไหมไอ้ทางนู้นก็บอกว่า แก้ปัญหาโรงแรกให้ได้ก่อน
แล้วค่อยขยายต่อ
ถ้าได้แล้วเดี๋ยวมาคุยกันอีกอันนึงก็บอกว่า ลดกลิ่นก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอันนี้ผมบอกว่านี่คือเอกลักษณ์ของคนระยอง
ค่ะ
เห็นไหมพร้อมคุยแต่บางที <laughs> ราชการก็มึนเหมือนกัน <laughs> โอเคครับ
ค่ะ ก็จริงๆก็เชื่อว่าจริงๆทุกๆพื้นที่เนี่ยก็ก็พร้อมจะคุยแล้วก็ไม่อยากจะมีปัญหาระหว่างกันอยู่แล้วนะคะท่านอัยการจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านในพื้นที่จังหวัดระยองไหมคะโดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาสิ่งแวดล้อม
ไม่มีหรอก อ่ะ
เรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยเราพยายามสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับให้กับคนที่มีอำนาจโดยเฉพาะอำนาจที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดก็คือพวกท้องถิ่นต่างๆนะครับเพราะว่า เรื่องที่เกิดสิ่งแวดล้อมพอเกิดปุ๊บเนี่ยคนที่รับรู้ก่อนนะครับก็คือตัวในท้องถิ่นนั่นเองซึ่งเขามีเขามีกฎหมายที่อยู่ในมือที่จะสั่งระงับได้อยู่แล้วหรือว่าหยุดชั่วคราวได้อยู่แล้วนะครับซึ่งถ้ามันทำตรงนี้ได้เนี่ยนะครับมันจะทำให้ ในท้องถิ่นเองเนี่ยปัญหามันจะได้ลดน้อยลงนะครับในเมื่อเป็นปัญหาของคนที่ใกล้ชิดกันเนี่ยเขารู้จักกันอยู่แล้วคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนี่ยเมื่อระงับแล้วก็ขอให้แก้ไขเนี่ยนะครับมันชาวบ้านพร้อมที่จะพูดคุยนะครับพยายามตอนนี้พยายามที่จะทำให้ ท้องถิ่นทุกท้องถิ่นเนี่ยพยายามใช้อำนาจของตัวเองที่มีอยู่ให้ได้มากที่สุดนะครับ นะครับอีกส่วนในอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของชาวบ้านเองเนี่ยเราก็พยายามให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิ์ของเขานะครับคือในเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าพูดของระยองเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ในแง่ของมลพิษเป็นส่วนใหญ่ณปัจจุบันนี้นะครับ ในส่วนของชาวบ้านเนี่ยนะครับเราก็พยายามให้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนของการก่อสร้างโรงงานตั้งแต่แรกว่าคุณมีสิทธิ์อะไรเมื่อเห็นว่าเขาจะมาทำโรงงานในกรณีเช่นจะมาสร้างนิคมเนี่ยมันต้องทำประชาพิจารณ์ชาวบ้านต้องใช้สิทธิ์ของตัวเองยังไงตั้งแต่ขั้นตอนก่อนเกิดโรงงานนะครับหรือโรงงานที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับชาวบ้านมีสิทธิ์อะไรบ้างเมื่อโรงงานก่อให้เกิดผลกระทบนะครับแล้วก็ สามารถดำเนินคดีอะไรต่างๆได้อย่างของระยองเราเนี่ยนะครับ มันมีโรงงานหนึ่งในเขตอำเภอบ้านค่ายปล่อยน้ำเสียเนี่ยนะครับ ทางศูนย์ราชการเองตอนนี้ก็บูรณาการร่วมกันนะครับบูรณาการร่วมกันหมายความว่าคุณปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ใช่คุณผิดแค่กฎหมายโรงงาน นะครับคุณยังผิด พรบประมงเพราะว่ามันทำให้ปลาในแม่น้ำตายคุณยังผิดพรบชลประทานเพราะน้ำนี้ใช้ในการชลประทานนะครับและแม่น้ำตรงนั้นยังใช้ทำประปาคุณก็ผิดพรบประปาด้วย นะครับเราก็พยายามบูรณาการทุกหน่วยงานฟ้องคดีอาญานะครับแล้วก็บูรณาการทุกหน่วยงานส่วนราชการฟ้องเรียกค่าเสียหายคดีเป็นทางแพ่งด้วยนะครับหมายถึงว่า ประปาเขาผลิตน้ำประปาไม่ได้มีค่าเสียหายเท่าไหร่คิดมา ชลประทานคุณต้องปล่อยน้ำจากอ่างเอาน้ำดีมาไล่น้ำเสียนะครับเสียไปเท่าไหร่คิดมาประมงปลาตายนะครับจะฟื้นฟูสภาพลำน้ำ มีค่าเสียหายเท่าไหร่คิดมานะครับซึ่งตอนนี้เราก็ฟ้องไปที่ศาลนะครับของเคสพวกนี้เราพยายามทำทุกเคสทุกอย่างเพื่อให้เป็นตัวอย่างนะครับ
ค่ะค่ะเราก็คาดหวังว่าที่จังหวัดระยองนี่ก็น่าจะได้รับการแก้ไขปัญหาได้อย่างดีทีเดียววันนี้คุณผู้ชมทางบ้านขออภัยค่ะชาวบ้านที่มากับเราในวันนี้ถือว่าสบายใจทุกท่านแล้วนะคะค่ะขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ขอบพระคุณท่านอัยการมากค่ะ ค่ะและเดี๋ยววันนี้นะคะดิฉันพร้อมกับทางแขกรับเชิญนะคะที่อยู่ที่จังหวัดระยองแล้วก็ท่านอัยการปรเมศนะคะก็จะลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยคุณผู้ชมในจังหวัดอื่นๆถ้าอยากให้เราไปแบบนี้นะคะก็ส่งข้อความมาแล้วก็แจ้งเรามาแล้วกันนะคะปัญหาประเด็นอะไรนะคะก็ส่งทั้ง เอส เอ็ม เอส แล้วก็ช่องทางการติดต่อสื่อสารของเราได้ทุกช่องทางเลยทีเดียวนะคะวันนี้ดิฉันพร้อมกับแขกรับเชิญทุกท่านพร้อมอาจารย์อาจารย์ปรเมศนะคะลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ